สนับสนุนโดย True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
บอยพิษณุร่วมปรบมือเป็นกำลังใจให้แพทย์และพยาบาลสู้โควิด สิบเก้า
สองช็อตหวานโตโน่นิชาหลังยุติภารกิจว่ายน้ำ
ริฮาน่าบริจาคอุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้โรงพยาบาล
พ่อของเลดี้กาก้าถูกสับเละหลังเรี่ยไรขอเงินให้พนักงานร้านอาหาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Entertainment Day นะครับ แล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมทั้ง สาม แพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight เอช ดี ของเรานะครับ ทาง True for You รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วย แล้วก็สวัสดีพี่หญิงด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่เจอกันนานเลยใช่ครับ
ไม่เคยเจอกับซันมานานมาก วันนี้นี่แบบว่าน้องผ้าแพรป่วยกระทันหันก็เลยต้องแบบว่าโอ้อยู่ต่อลากยาวมาเลยนะคะ
อ่า
ขออนุญาตเออขออภัยที่ใส่ชุดเดิมกับเมื่อเช้า <laughs> เพราะว่าตอนนี้เรามีมาตรการนะคะ social distancing ลดการเข้าออกของพนักงานด้วย
ใช่ แล้วก็ต้องอยู่ห่างกันแบบนี้ด้วยนะครับ
อืม ใช่ถูกต้องยังไงก็ดูแลตัวเองกันนะคะ ซึ่งเมื่อวันวันอะไรนะเสาร์หรืออาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่เขาจะมีการนัดปรบมือ เสียงปรบมือคือกำลังใจอะเมื่อวันอาทิตย์เจ๊ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่นั่งปรบมืออยู่คนเดียวในบ้านเพราะว่าอยากจะส่งกำลังใจให้เหล่าบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ครับผม อ่า
โดยวันนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีนะคะคุณบอยพิษณุนะคะที่มาร่วมปรบมือด้วยพร้อมกับหลากหลายศิลปินดารานะคะที่ร่วมกันส่งใจให้กับเหล่านักรบเสื้อกาวนั่นเองค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เสียงปรบมือคืออีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งมอบให้ทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และคนทำงานเบื้องหลังทุกคนเพื่อให้เป็นพลังแรงบวกให้สู้ต่อไปเพราะทุกคนทำงานหนักจากสถานการณ์ที่แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งก็มีเหล่าคนบันเทิงมากมายที่ร่วมทำคลิปปรบมือเป็นกำลังใจให้อาทิมอสปฏิภาณเมพิชชนาธตอมภัครมัยตั๊กบริบูรณ์ก้องปิยะดีเจนุ้ยเชอปรางโจอี้บอยโหน่งชาชาชา แมนใบเตยมิกเบนซ์เวนานาไผ่พงศธรฝนธนสุนทรบอยพิษณุและอีกมากมายค่ะ
ก็จริงๆแล้วผมว่าประชาชนคนไทยเนาะมัน ต่อให้ใครก็คงมีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือกันในแบบฉบับที่ตัวเองทำได้แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็เราเราเราคนไทยทุกคนอะเราพอทำตามกฎอะไรทุกอย่างแล้วแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้กำลังใจก็คือบุคลากรทางการแพทย์เจอแคมเปญหนึ่งซึ่งแบบเป็นการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลหมออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบอกเออให้ตบมือให้เป็นกำลังใจกับเขาอะผมว่าเออไอสิ่งเล็กๆพวกเนี้ยมันมันเราเราสามารถทำให้เขาได้ทำให้เขารู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเออยังมีคนอยู่ข้างๆบุคลากรพวกนี้อยู่นะมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแหละที่คนทำได้อะแค่นั้นเองครับผมว่าจริงๆแล้วคนไทยทุกคนก็น่ารักนะที่จะพร้อมกันช่วยเป็นกำลังใจ support ให้กับเหล่าบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่บอย
จ้าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะคะ นอกเหนือจากการรับบริจาคอะไรต่างๆแล้วอือหือ
ใช่ครับ ข่าวต่อไปนะครับก็ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวของการค้าขายหน้ากากอนามัยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนก็ติดตามกันต่อเนื่องนะครับถึงเรื่องราวของภรรยาคุณศรรามนะครับที่มีการออกมาบอกนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถหาหน้ากากอนามัยมาขายได้แต่ว่าคนที่เขามาซื้อเนี่ยไม่ได้รับของนะครับก็เลยมีการเข้าไปแจ้งความวันนี้นะฮะก็มีความคืบหน้านะครับคุณศรรามก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดแล้วครับ ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะครับณขณะนี้เลยหลังจากที่ภรรยาของหนุ่มศรรามถูกทนายความของสาวคู่กรณีเดินทางไปแจ้งความที่สน.หัวหมากครับเพื่อดำเนินคดีกับภรรยาของหนุ่มศรรามในข้อหาฉ้อโกงหน้ากากอนามัยมูลค่าความเสียหายกว่า เก้าแสน บาทโดยสาวคู่กรณีได้มีการสั่งซื้อหน้ากากอนามัยกับภรรยาของคุณหนุ่มศรรามจำนวน สองแสน ชิ้นแต่ว่าไม่ได้รับของตรงตามกำหนดครับล่าสุดทางด้านของหนุ่มศรรามเองก็ไม่รอช้าออกมาไลฟ์สดนะครับชี้แจงผ่าน ไอ จี ว่า
วันนี้ก็
ยืนยันไม่ได้โกงเงินสาวรายดังกล่าวพร้อมกับคืนเงินมัดจำหน้ากาก
อยู่ๆมันก็มีจดหมาย
เก้าแสน ให้นะครับแต่โทรศัพท์นั้นติดต่อไม่ได้ยอมรับคิดทำธุรกิจขายหน้ากากอนามัยจริงแต่พอรัฐบาลสั่งเป็นสินค้าควบคุมก็เลิกทันที
จดหมายเนี่ยมาจาก สำนักงาน ทนายกล้าหาญ อันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ สำนักงานทนายกล้าผมรับแทนภรรยาก็ได้ว่าภรรยาผมตอนแรกกะว่าจะขายหน้ากากเพราะเราก็จะทำมาหากินแต่ถ้ามันผิดกฎหมายเราไม่ทำครับเราก็เลยยอมเสียเงินค่ามัดจำหรือเงินที่เราสั่งของออเดอร์ไปล่วงหน้าเรายอมเสียไปเลยครับเพื่อเราจะทำตามนโยบายของทางภาครัฐนั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงแล้วผมก็เรียนด้วยความเคารพคือเป็นเรื่องจริงภรรยาผมก็พยายามจะติดต่อคุณยานิษฐาสารทิศที่เขาบอกว่าเขาส่งจดหมายมาเขาได้รับการเสียหายแล้วเขาก็มอบหมายให้กับทนายความเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วตั้งแต่สิบสามมีนาก็พร้อมจะชำระค่าเสียหายอยู่แล้ว เก้าแสน บาทหรือวันที่ไหนที่คุณสะดวกคุณกรุณามาเอาแคชเชียร์เช็คทีเพราะว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะเอาเงินคืนคุณแล้วแล้วก็ผมไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายกับคุณ
ขณะที่เจ้าตัวไลฟ์สดนะคะภรรยาของหนุ่มศรรามก็ได้มีการตอบโต้ไปมาในคอมเมนต์นะคะแถมด่ากลับคนที่เข้ามาด่าอีกด้วยโดยบอกว่าใครด่ามาก็ไม่โกงค่ะเข้าใจตรงกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแยกให้ออกว่าเรื่องของคำว่าฉ้อโกง
อืมจากการตอบกลับภรรยาของคุณหนุ่มศรรามในไลฟ์นั้นนะฮะก็เลยกลายเป็นดราม่าต่อเนื่องมาจนวันนี้ทีเดียวนะ
โอ้โหแบบว่าเผ็ดมากดุม่าก
ใช
<laughs> สะใจแบบว่าคนพิมพ์มากนะคะที่ไปยั่วยุอารมณ์ของเขา
ใช่ ครับ
แม่แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาตกลงกันเดี๋ยวจะทำเรื่องคืนเงินกัน
อืม
ในช่วงเดือนหน้านะคะซึ่งก็หลังจากนั้นเขาก็จะถอนแจ้งความกันไป
ครับผม
มาต่อกันที่พี่เสกโลโซกันดีกว่านะคะแน่นอนเลยช่วงนี้เนี่ยการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะทำให้คอนเสิร์ตต่างๆต้องยกเลิกเราก็เลยโทรหานะคะคุณการดูซิว่าทางครอบครัวเนี่ยมีผลกระทบอะไรยังไงบ้างค่ะ เรียกได้ว่าส่งผลกระทบทำให้รายได้ในการทัวร์คอนเสิร์ตของเสกโลโซสูญเสียเป็นจำนวนมากสาเหตุจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หลังมีมาตรการสั่งปิดสถานบันเทิงรวมไปถึงจุดรวมคนจำนวนมากล่าสุดทีมข่าว True Insight ก็ได้โฟนอินหาภรรยาของเสกโลโซสอบถามถึงผลกระทบจากการทัวร์คอนเสิร์ตนะคะของเสกโลโซและมาตรการรองรับลูกน้องในวงรวมไปถึงการดูแลตัวเองและครอบครัวยังไงให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
อยากจะบอกว่าผมหายบ้าแล้วนะครับ
เรากักตัวกันเรียบร้อยแล้วทั้งครอบครัวเนี่ยอยู่บ้านมายี่สิบวันละเสกก็อยู่บ้านมาคือไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยประมาณแปดเก้าวันแล้วคือครั้งสุดท้ายก็เมื่อวันเท่าไหร่สิบ สิบต้นๆน่ะก็ ปลอดภัยนะไม่มีใคร มีอาการอะไรเลย
อย่างการทัวร์คอนเสิร์ตตามต่างประเทศล่าสุดที่เสกไปทัวร์มาเมื่อไหร่อะครับพี่การ
ตั้งแต่พฤศจิกายนแล้วค่ะ
ครับ
ที่อังกฤษเนี่ยที่เดียวไม่ได้ไปยุโรปที่ประเทศอื่น
ก็คือนานมากแล้วแล้วก็ช่วงนั้นก็คือยังไม่ได้ระบาดหนักขนาดนี้
ใช่ ใช่แล้วเขามาบอกทัวร์คอนเสิร์ต ไปทั่วประเทศคือล่าสุดของพี่เล่นวันที่สิบสามนู่นอ่ะนี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วอืมมันก็เลยกำหนดกักตัวแล้วมั้งพี่โดนไปเป็นหลายสิบล้านอยู่ก็แบบไม่ต้องทำอะไรกันนะก็ไม่รู้ว่า ยังไงก็ต้องตรงก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนของเขาก็ก็พูดถึงก็ดีแต่อย่าพักนาน
ครับ
เดี๋ยวลูกน้องไม่มีกินไม่ใช่แต่ลูกน้องลูกพี่ก็จะไม่มีกินด้วยเพราะว่าครอบครัวอีกอะไรอีกช่องทางก็ดูเพจเสกโลโซแล้วกันหรือไม่ก็ดูเพจสำรองของพี่อะลัสเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ไปก่อนแล้วกัน
ครับ
คือชีวิตประจำวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่การขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืมเอาจริงๆนะตอนนี้ก็โดนผลกระทบกันไปหมดทุกคนจริงๆไม่มากก็น้อยนะคะ
อืม
อืม
ทุกๆธุรกิจด้วยนะผมว่าตอนนี้นะก็ต้องแบบว่าประคองตัวกันไปอะเนาะ
ใช่ นั่นน่ะสิเฮ้อหนักแน่ๆพูดเลย
ครับผม มาต่อกันที่เกาหลีใต้กันบ้างนะครับกับนักแสดงสาวคนนี้จามีอินเอนะครับเธอเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ต่อว่านะครับการทำงานของรัฐบาลในการที่รับมือกับโควิด สิบเก้า แต่ว่ากระแสนั้นถูกตีกลับนะครับเธอนั้นถูกวิจารณ์จากชาวเน็ตยับทีเดียวครับ นักแสดงสาวจามีเนนะครับถูกชาวเน็ตต่อว่าอย่างหนักเลยครับหลังจากที่เธอได้วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลในการรับมือกับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ครับโดยเธอได้โพสต์ข้อความลงบนโลกโซเชียลว่ารัฐบาลควรจะมอบเงินให้กับครอบครัวชาวเกาหลีครอบครัวครอบครัวละหนึ่งล้านวอนพร้อมทั้งเขียนข้อความที่มีใจความโดยสรุปว่ามันเป็นเรื่องที่กวนใจฉันจริงๆประเทศของเราไม่มีเงินหรอพวกนักการเมืองขายที่ดินประเทศไปด้วยเหมือนกันใช่ไหมมันเป็นเรื่องยากนักหรอที่จะให้เงินชาวเกาหลีครอบครัวละหนึ่งล้านวอนทุกวันนี้ฉันรู้สึกหงุดหงิดมากที่ได้เห็นข่าวเกี่ยวกับรัฐบาล
ความคิดเห็นในการวิจารณ์รัฐบาลของจางมีอินเอได้สร้างความโกรธเคืองให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เนื่องจากรัฐบาลได้ทำงานกันอย่างเต็มที่จนสามารถชะลอการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของประชาชนได้แล้ว ส่วนการที่จะมอบเงินให้กับประชาชนก็ไม่ได้เป็นการเยียวยาอะไร เพราะสถานการณ์ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องแปลกมากๆ ในขณะที่ทั่วโลกกำลังชื่นชมรัฐบาลเกาหลีใต้ที่รับมือกับสถานการณ์ไวรัสได้เป็นอย่างดี แต่จางมีอินเอกลับต่อว่าการทำงานของรัฐบาลประเทศตัวเองโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความคิดส่วนบุคคลนะครับต่อให้ใครทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะถูกใจทุกคนไปได้เนาะ
อืม ใช่ จริง แต่จะบอกว่าตอนนี้เกาหลีเนี่ยเขาชื่นชมกันมากเลยนะกับการจัดการของรัฐบาลจริงๆนะ
อ่า
เพราะเห็นไหมเมื่อช่วงเดือนก่อนเนี่ยเขากราฟพุ่งสูงมาก แต่ตอนนี้คือน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
ใช่นะฮะคือแบบว่าลดตำแหน่งลงอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ไม่มีใครอยากจะขึ้นไปอยู่บนอันดับต้น
อืม <laughs> นั่นน่ะสิ อเมริกา come first ไงที่เขาแซวกันนะ
ๆ <laughs> ใช่ เออ
อามาพอพูดถึงเรื่องของชาวเน็ตนะคะเมื่อกี้นี้จางมีอินเอโดนทางฝั่งเกาหลีต่อว่าทางฝั่งอเมริกาเป็นคุณพ่อของเลดี้กาก้าเรื่องอะไรต้องติดตามค่ะ โจเจอร์มานอตตาคุณพ่อของนักร้องสาวเลดี้กาก้าถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมอย่างหนักหน่วง หลังจากที่คุณพ่อวัย หกสิบสี่ ปีของเธอที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร หลายสาขาในนครนิวยอร์กได้โพสต์ข้อความเรี่ยไรเงินบริจาคจากคนทั่วไป ให้บริจาคเงินผ่านทางเพจ GoFundMe เพื่อขอเงินเป็นจำนวนราวๆ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ ให้เป็นค่าจ้างกับพนักงาน ที่ในตอนนี้ว่างงานเนื่องจากร้านอาหารทุกสาขาของโจเจอร์มานอตตาปิดให้บริการเพราะสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า คุณพ่อของเลดี้กาก้าที่เป็นเจ้าของร้านอาหารที่มีชื่อว่าโจแอนนาได้โพสต์ข้อความว่าเขาได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ด้วยความที่ร้านต้องปิดให้บริการเป็นเวลานานนับเดือนทำให้เขาไม่สามารถหาเงินมาจ่ายให้กับพนักงานหลายสิบชีวิตที่ในขณะนี้ว่างงานได้จึงขอให้ผู้ที่เห็นใจช่วยกันบริจาคเงินช่วยเหลือ
ซึ่งโจเจอร์มานอตตานะครับได้ตั้งจำนวนเงินเอาไว้ที่ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ ซึ่งการโพสต์เรียรายเงินของคุณพ่อของเลดี้กาก้าก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเลยครับ เนื่องจากทุกคนในเวลานี้ต่างก็ลำบากเหมือนเหมือนกัน แต่ไม่มีใครออกมาเรียรายเงินผ่านทางเพจ GoFundMe เลยสักคนเดียว แต่คุณพ่อของเลดี้กาก้าที่ลูกสาวนั้นมีทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก เฉพาะแค่ปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวนั้นก็มีรายรับปาไปถึง สามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐกลับมาขอเรียรายเงินแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆ โดยแทบจะทุกคนเลยบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเขาควรจะไปขอเงินของลูกสาวมากกว่าที่จะมาขอเงินขอเงินคนอื่นแบบนี้ครับ
อืมเอาจริงๆตอนนี้ก็ลำบากกันทุกคนจริงๆอะเนาะอืม
ใช่นะคือหลายคนก็ต้องประหยัดกันในตอนนี้เนาะ
ใช่จริงๆเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยละค่ะ
เดี๋ยวไปพักเบรกกันสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ กับช็อตหวานนะครับ โตโน่นิชา มีการไลฟ์คู่กันใน ไอ จี ทำเอาโซเชียลแตกตื่นกันเลยทีเดียวครับ กลับมาติดตามกันในเบรกนี้นะครับ เรียกได้ว่าคุณแม่คนสวยจะไม่ทนอีกต่อไปนะครับคุณเป้ยปานวาดเนี่ยอยู่ดีๆก็มีชาวเน็ตเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาลูกของเธอ
อือหือ ค่ะ โอ้โห
โอ้เธอนั้นก็ไม่รอช้าอะฮะซัดกลับเลยทีเดียวเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
แรงมาก
ทนไม่ไหวนะครับถึงกับแคปภาพออกมาโพสต์ใน ไอ จี แล้วตอบกลับเลยนะครับสำหรับคุณแม่ลูกสองเป้ยปานวาดเมื่อจู่ๆก็มี account หนึ่งใน Instagram มาคอมเมนต์วิจารณ์หน้าตาน้องโปรดน้องปาลินว่าไม่หล่อไม่สวยเพราะหน้าเหมือนคุณพ่อพ่อพันธุ์ไม่ดีเจ้าตัวก็เดือดเลยนะครับไม่รอช้าซัดกลับไปว่าจะสอนให้ลูกทั้งสองคนได้เรียนรู้เข้าใจรับฟังคำวิจารณ์แต่จะสอนให้ลูกได้เรียนรู้ว่าคำวิจารณ์พวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและโตไปอย่าได้ทำแบบนี้กับคนอื่นหลังจากโพสต์นี้ออกไปนะครับเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็เข้ามาตอบกันเพียบเลยโดยเฉพาะนักแสดงสาวบีน้ำทิพย์ที่บอกนะครับว่าเห็นแล้วเนี่ยยังโกรธแทนเลยเขียนแบบนี้กันได้ยังไง
อืม
อืมอันนี้มันถือว่าเป็นการบูลลี่อย่างหนึ่งนะผมว่า
ใช่ แรงมากแม้แต่เด็กยังไม่เว้นนะคะเอาเปลี่ยนมาดูเรื่องราวน่ารักน่ารักให้อมยิ้มกันบ้างดีกว่ากับการไลฟ์คู่นะคะของโตโน่และนิชาค่ะ ดูออกเลยว่าคิดถึงเรียกได้ว่าทำโซเชียลต้องแตกตื่นกันเลยทีเดียวนักร้องชื่อดังโตโน่ภาคินกับนางเอกสาวคนสนิทนิชาณัฐนิชาโดยก่อนหน้านี้หนุ่มโตโน่ก็ได้ออกทะเลว่ายน้ำข้ามเกาะกับโครงการ One Man and the Sea หนึ่งคนว่ายหลายคนช่วยแต่กิจกรรมก็ต้องหยุดชั่วคราวจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นการพักร่างกายแล้วกลับมาลุยใหม่ล่าสุดหนุ่มโตโน่ได้ออกมาไลฟ์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัว ซึ่งก็มีการพูดคุยกับแฟนคลับเล่านิทานเรื่องโจโฉให้แฟนคลับฟัง หลังจากนั้นนะคะก็มีสาวนิชามาร่วมในไลฟ์ด้วย ซึ่งก็มีการร้องเพลงให้ทั้งนิชาแล้วก็แฟนคลับฟังค่ะ
งานนี้นะครับก็ทำเอายิ้มกันแก้มบานกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนนั้นคงต้องลุ้นให้เป็นคู่รักกันจริงๆดูสิขนาดในไลฟ์นะครับยังมีการส่งสายตาหวานให้กันขนาดนี้จะไม่ให้คิดได้ยังไงทำเอาแฟนคลับจิกหมอนตามๆกันไปเลยนะครับแล้วก็ยังมีกองเชียร์คอยส่งข้อความเชียร์ทั้งคู่กันอีกด้วย
โอ้โหรับคอไปแล้วครับ
โอ้โห ส่งเป็นล้านอัน
เล่าย้อนให้ฟังเลยนะ ในระหว่างทาง
ตัวละครเยอะจัง
อะไรนะ
ตัวละครเยอะจัง
เอา ก็หรือจะฟังกระต่ายกับเต่าล่ะก็มีแค่กระต่ายกับเต่าสองตัว
อยากอยากฟังเพลง
เอาเพลงอะไรครับ ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย
เพลงอะไรก็ได้ มีคนบอกว่าเล่าใหม่ทั้งหมดอีกรอบได้ไหม
ไม่เอา
เอาซิดูไปเราก็ยังอมยิ้มตามไปด้วยอ่ะ
อืม คือมันดูมีเคมีบางอย่างที่มันเข้ากันได
คือไม่ต้องลุ้นแล้วบอกเลยว่าเขาเป็นแฟนกันแต่เขายังไม่บอกเราแค่นั้นเองขนาดนี้แล้วอยู่ดีๆแบบแหมเราไปดูไลฟ์แล้วซันพี่ขอไปอยู่ในไลฟ์ซันได้ไหมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง
้อ่ะ <laughs> ใช่นะวงการบันเทิงอะเนาะ มันไม่มีใช่ไหม
เออแหม
เออ
ก็ทำให้เราอมยิ้มได้แหละเนอะช่วงนี้
ใช่ครับ เอามากันอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับของแม่ค้าและนักร้องสาวคนนี้นะครับเรียนานะฮะล่าสุดเนี่ยเธอก็มีการบริจาคอุปกรณ์ป้องกันไวรัสให้กับเหล่าทีมแพทย์ครับ
<laughs> ค่ะ
ก่อนหน้านี้รีฮาน่านะครับได้บริจาคเงินเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ติดไวรัสโควิด สิบเก้า และผู้ด้อยโอกาสในสังคมที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสไปแล้ว ล่าสุดรีฮาน่านะครับก็ยังคงใจบุญด้วยการบริจาคเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อไวรัสให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลหลายแห่งในนครนิวยอร์กซึ่งมีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาครับ
ทางผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กนะคะแอนดรูว์ คูโอโมได้ทวีตข้อความแสดงความขอบคุณไปยังริอาน่าและริอาน่าฟาวเดชั่นซึ่งเป็นกองทุนการกุศลของเธอ ในการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อไวรัสร้ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในรัฐนิวยอร์กซึ่งก็จะนำอุปกรณ์ที่จำเป็นในการตรวจหาเชื้อและดูแลผู้ป่วยที่ติดไวรัสไปให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ต่อไป ส่วนของที่จำเป็นสำหรับทางโรงพยาบาลที่กำลังขาดแคลนในเวลานี้ อย่างเจลล้างมือ หน้ากากอนามัย ฟูก และชุดสำหรับใส่ในการปฏิบัติงานของทั้งแพทย์ พยาบาล และบุคลากรที่ทำงานในโรงพยาบาลทั้งหมดค่ะ
อ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนั่นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเธอได้ออกซิงเกิลมาแล้วคู่กับศิลปินอื่นแฟนคลับเลยก็บอกว่าเนี่ยเป็นข้อดีของโควิดนะเพราะว่าดูออกเลยว่าว่างก็เลยปล่อยเพลง
ค่ะ อ่า <laughs> ใช่ไหมก็นัดกันทำเพลงกันออนไลน์นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
<laughs> ใช่
มาปิดท้ายด้วยข่าวเศร้าดีกว่านะคะ ของการเสียชีวิตของเหล่าศิลปินดาราจากทั่วโลกนะคะ จากพิษโควิด สิบเก้า ค่ะ ยี่สิบเก้า มีนาคมปีนี้ถือเป็นอีกวันวิปโยคของวงการบันเทิงโลก เมื่อล่าสุดอลัน เมอริล นักร้องนักดนตรีชาวอเมริกันผู้ร่วมเขียนเนื้อเพลงฮิตขึ้นหิ้ง อย่าง I Love Rock and Roll เวอร์ชันต้นฉบับให้กับวง Arrows เมื่อปลายยุค เจ็ดสิบ ต้องจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย หกสิบเก้า ปี หลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายเป็นคนบันเทิงโลกรายที่ สาม ที่เสียชีวิตจากไวรัสชนิดนี้ วันเดียวกันกับเคนชิมูระ ดาราตลกรุ่นใหญ่ชาวญี่ปุ่น และโจดิฟฟี่ศิลปินคันทรีระดับตำนาน
โดยผู้แจ้งข่าวร้ายเรื่องการเสียชีวิตของอลันเมอริลก็คือลอร่าเมอริลผู้ที่เป็นบุตรที่โพสต์ผ่าน Facebook ว่าเธอไม่อาจหลับตาลงได้เลยเมื่อวานนี้เธอตื่นนอนตามปกติแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแต่วันนี้กลับเป็นตรงกันข้ามไวรัสโคโรนาฆ่าชีวิตคุณพ่อของเธอไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นเธอมีเวลาแค่สองนาทีที่จะเอ่ยลาพ่อตอนเข้าเยี่ยมก่อนที่จะถูกดึงตัวออกมาตอนนั้นพ่อดูกำลังนอนพักอย่างสงบและเธอก็ยังคงมีความหวังว่าท่านจะหายจากโรคร้ายไม่ต้องกลายเป็นคนดังที่มาขึ้นหน้าจอสื่อตอนแจ้งข่าวด่วนข่าวร้ายแต่หลังจากที่เธอเดินกลับมาถึงหน้าประตูอพาร์ตเมนต์เธอก็ได้รับแจ้งข่าวว่าคุณพ่อนั้นจากไปแล้ว
มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเพราะไม่กี่สัปดาห์ก่อนเธอเพิ่งดูคุณพ่อเปิดโชว์ เพิ่งถ่ายภาพผลงานอัลบั้มใหม่ของพ่อ ส่งข้อความคุยกับพ่อ แถมยังบอกว่าไม่ต้องห่วงกับไข้หวัดที่พ่อเป็น เธอเองยังเล่นมุกกับพ่อเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาด้วยซ้ำว่าพ่ออย่าไปโดนโรนากินเข้านะ แต่ว่าเรื่องนั้นกลับเกิดขึ้นจริงๆจากเรื่องที่เกิดขึ้นเธอขอให้ทุกคนอย่านิ่งนอนใจเพราะถึงมีเงินก็ช่วยอะไรไม่ได้ ผู้คนพากันล้มตายไม่หยุดจากไวรัสชนิดนี้ อย่าคิดว่าคุณและคนในบ้านแข็งแรงดีแล้วจะไม่เป็นอะไร ขออยู่กับบ้านกันเถอะ ถึงไม่ใช่เพื่อตัวคุณเองก็เพื่อคนอื่นๆและเพื่อคุณพ่อของเธอ
หลังจากนี้เธอและครอบครัวอาจจะไม่สามารถจัดพิธีศพของคุณพ่อผู้เป็นคนที่รักที่สุดในชีวิตได้เหมือนปกติรวมทั้งยังไม่อาจจะกอดใครได้เพราะเธอมาเยี่ยมคุณพ่อมารับเชื้อจากโรงพยาบาลจำเป็นต้องกักตัวคนเดียวสองสัปดาห์เธอขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันงดการออกสังคมอย่าได้ประมาทเพราะจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นเธอเชื่อว่าไม่มีภูมิคุ้มกันของใครที่ควรจะมาเสี่ยงกับไวรัสชนิดนี้เลยทั้งนี้ในสหรัฐอเมริกาก็มียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน คนครับก็ถือว่ามากเป็นอันดับหนึ่งของโลกและเสียชีวิตแล้วกว่า สองพันห้าร้อย คน
ปิดท้ายกันนะคะเรามีตัวช่วยดีๆนะคะในการอยู่บ้านให้กับคุณด้วยไม่ว่าจะทำงานเรียนหรือว่าอะไรก็ตามนะคะกับ
ครับผม
True Virtual World ค่ะหรือว่า True V World นะคะก้าวสู่โลกใหม่ของชีวิตครบโซลูชันพร้อมทำงานพร้อมเรียนรู้พร้อมชีวิตคุณภาพที่บ้านและทุกที่ทุกเวลาค่ะโดยกลุ่ม True สนับสนุนทางออกให้คนไทยก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันกับ True V World แพลตฟอร์มผู้ช่วยบนโลกดิจิทัลโดยมีนะคะอย่างแรกเลยคือ WeWork Work at Home แพลตฟอร์มเพื่อการบริหารจัดการงานด้านต่างๆขององค์กรและการทำงานจากที่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างที่สองคือ WeLearn นะคะ Learn at Home แพลตฟอร์มเพื่อการบริหารจัดการชั้นเรียนการเรียนการสอนจากที่บ้าน รวมถึงอย่างที่สามคืออะไรจ๊ะ
แล้วก็ยังมี V-Live ด้วยนะครับให้คุณเพลิดเพลินกับข่าวสารหนังและคอนเทนต์ดีๆผ่านทาง True ไอ ดี พร้อมกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ โควิด สิบเก้า ผ่าน WeShare True World True We World นะครับผู้ช่วยบนโลกดิจิทัลทางออกเชื่อมโลกออนไลน์ง่ายๆเพื่อคุณสมัครใช้งานได้ฟรีแล้วนะครับวันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูคอร์ป ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ครับ
และเช่นเคยนะคะติดตามช่องทางของเรากันได้ทั้ง Facebook YouTube รวมถึงอีเมลค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามเราได้นะครับทาง True ไอ ดี ด้วยนะครับแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่อยากให้คุณนั้นดาวน์โหลดกันครับ
ใช่แล้วนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ